เอาละครับทุกคนนักเตะสัปดาห์ 4 กิจ festive Fixture ครับ หรือกิจพรีเมียร์ลีกนี้ครับ มีข่าวหลุดสปอยมาแล้วครับผมว่าจะมีใครมาบ้างนะ หลุดมาหลายตัวเลยครับผม ไม่รู้จริงไม่จริงนะ น่าเชื่อถือแค่ไหนเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับผม เพราะว่าหลุดจากสายข่าวคนสำคัญคนเดิมเลยครับผม มีแต่ตัวน่าตกใจนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบข่าวไวแบบนี้นะครับ คลิปไวนะ รู้เร็วก่อนใครนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผู้ติดตามใกล้จะ 10,000 แล้วครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 2 มกราคมแล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ กับเช้าวันนี้นะ หยุดยาวได้เดินทางไปเที่ยวไหนกันไหมนะครับผม ยังไงเดินทางปลอดภัยนะครับผมกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะ กิจ TOTY นะครับ ใกล้เข้ามามากๆแล้วครับผมเพื่อนๆ อีกแค่ 10 กว่าวันเท่านั้นเองครับ สักวันที่ 13 เราก็จะน่าจะรู้รายละเอียดจากที่ EA มันจะไลฟ์สดแล้วนะครับผม ตอนแรกใจผมมันก็ไปกิจ TOTY แล้วครับผม เพราะว่าเก็บเพชรเก็บอะไรเตรียมพร้อมล่วงหน้าไปแล้วนะครับ แล้วยิ่งกับนักเตะสัปดาห์ที่ 3 นะครับผมก็มีตัวน่าสนใจแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะสำหรับผมก็คือเวล่ากับซาร่านะครับผม แต่ทีเนี้ยมันมีข่าวหลุดมาครับสัปดาห์ที่ 4 เพราะเมื่อสักครู่นี้เองครับ เมื่อเวลา 11 โมงเนี่ยครับ ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ครับ สายข่าวคนสำคัญนะมาดริดติสต้าครับผม เขาโพสต์ภาพมา 2 ภาพครับผม แล้วก็ย้ำนะครับ ย้ำกับเพื่อนๆทุกคนว่ามันเป็น prediction นะครับ เป็นคาดการณ์นะครับผม แต่ว่าคาดการณ์นี้ก็มีความน่าเชื่อถือบางอย่างอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่เรียงกันไปนะครับ แต่ก่อนจะไปดูรูปของสายข่าวนะครับ ผมขอเท้าความนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีรูปหลุดมาหลายสัปดาห์แล้วครับ เป็นรูปนักเตะของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผม ซึ่งรูปเนี้ยมันทยอยตรงกับภาพเนี้ยมาหมดเลยครับผม อย่างต่อเนื่องเลยครับผม มันก็เลยอ้างอิงได้ครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นกันอยู่มันจะตรงกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับผม เพราะฉะนั้นนักเตะที่เห็นในภาพนี้ครับ มันก็ไปตรงกับนักเตะที่สายข่าวโพสต์ลงเมื่อสักครู่ด้วยครับ ซึ่งก็จะมีโซแคมเบลนะครับ เนมันยาวิดิต ปีเตอร์เช็ค แล้วก็เจียนฟังโกโซล่าครับ เบื้องต้นมันจะเป็นสีตัวนี้นะ ที่อ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับ แล้วก็มีภาพนี้ครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอีกเช่นกันนะ หลุดมาในทวิตเตอร์ครับผม มันมีคนที่ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเขาแคปหน้าจอมาให้ดูครับ มันก็จะมีตัวที่ไม่ได้อยู่ในภาพเมื่อกี้นะครับ ก็คือดอนดาลูม่านะครับผม แล้วก็ซาลิบานะครับ ซึ่งสำหรับผมมันเป็น 2 ตัวที่เพิ่มเข้ามาที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผม แล้วทีนี้แหละเราไปดูรูปจากสายข่าวกันครับเพื่อนๆ มาดูรูปแรกก่อนครับผม OVR น้อยๆนะครับ หลุดมาหลายตัวเลยครับผม ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นกักโปนะครับ ตัวนี้ในภาพนี้จะมีตัวน่าสนใจไม่เยอะนะ มีกักโปนะครับ มีแบดลี่นะครับ มีบานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันดีกว่านะครับ ภาพนี้เนี่ยแหละครับ เป็นคาดการณ์นะครับ จากสายข่าวมาดริดิสต้าครับ มาดูด้านบนก่อนเลยครับผม ก็จะเห็นได้ว่าครับปีเตอร์เช็คนะครับวีดิตนะโซล่าแล้วก็แคมเบลนะครับ อันนี้ตรงกับที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีมันหลุดออกมานะครับ แล้วก็มีดอนนารูมาด้วยนะครับ แล้วก็ซาลิบาด้วยนะครับ แล้วก็มันมีตัวหนึ่งครับทางขวาบนที่ตกใจมากครับเซอร์ไพรส์มาก ก็คือดาวิดชิโนล่าครับผม ตำนานของนิวคาสเซิลนะ และสเปอร์ด้วยนะครับ ที่ตกใจไม่นึกว่ามันจะมากิจนี้ครับ เข้าใจว่ามันอาจจะมา Team of the Year มากกว่านะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัว 115 นะครับ ก็จะมา 5 ตัวนะครับผม แต่ทีเนี้ยมันมีเอ๊ะอยู่ครับผม มันมีติ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งก็คือโรดี้ครับผม โรดี้ก็เป็น 115 เช่นเดียวกันนะครับผม ถ้านับรวมแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามี 115 6 ตัวนะครับ ซึ่งปกติจะมาสัปดาห์ละ 5 ตัวนะ อันนี้ก็ให้ข้อสังเกตกับเพื่อนๆก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับ อย่างสัปดาห์ 3 ก็ 115 5 ตัวนะ สัปดาห์2แล้วครับ ก็ 115 5 ตัวเช่นเดียวกันนะครับผม เฮ้ย แต่ว่าสัปดาห์ที่ 1 ครับเพื่อนๆ 115 มันมา 6 ตัวนี่หว่านะครับ อ๋อ มันอาจจะมา 6 ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอ้างอิงจากสัปดาห์ที่ 1 นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าภาพนี้นะครับผมก็มีความน่าเชื่อถือพอสมควรนะ เพราะไม่อย่างนั้นผมไม่อยากเอามาลงช่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันตรงน้อยช่องก็เสียความน่าเชื่อถือเหมือนกันนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะ แต่ว่าพอมันเป็นมาดริดิสต้าโพสต์ลงอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ อันนี้บอกก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่มันหลุดมาใหม่คือชิโนล่าเนี่ยครับ ดาวิดชิโนล่าเนี่ยครับ ผมจะแลก 100% ครับผม ตอนแรกว่าจะแลกตูเล่นะครับผม แต่ว่าถ้าชิโนล่ามาต้องแลกชิโนล่าจริงๆครับ ตัวหนึ่งนะครับโรดี้นะ ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับผม สงสัยคงต้องเปิดแพ็คสักหน่อยแล้วครับผม เพราะว่าถ้ามันมาตามนี้จริงนะ สัปดาห์ 4 จะน่าสนใจมากๆครับผม ส่วนตัวที่เหลือนะครับผมก็จะมีตัวที่น่าสนใจไหม ก็จะมีดาวิดลาย่านะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ คูคูเรย่านะครับ แล้วก็มีโฟเดน มีฟันเดอร์เฟนนะครับผม มีไคเซโด มีเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ โรเจอร์ แจ็คกิริช แล้วก็กองหน้านิวคาสเซิลนะครับ ตัวนี้อ่านชื่อยากนะวอเตอร์มาเดอร์แหละครับ แล้วก็นิกโป๊ปนะครับ วานบิซาก้า ดาโล แล้วก็วอลตันนะครับ เพื่อนๆเห็นนักเตะ 115 114 แล้วอยากได้ใครกันบ้างนะครับผม ปีเตอร์เช็คเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้นะ แต่ว่าดอนนารูม่าก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมบอกก่อนนะ โกนี่โอ้โหมาซะขนาดนี้เลยครับผมเหมือนเก็บกดนะครับบอกก่อน มาอัดสัปดาห์ที่ 4 ขนาดนี้เลยนะ ส่วนเจียนฟังโกโซล่านะครับจะเป็น OVR แค่ 114 ครับผมกับโซแคมเบลเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงต้องรอลุ้นกันนะครับผมว่านักเตะจะมาตรงกับสปอยอันนี้แค่ไหนนะครับผม แต่กับกิจ Team of the Year นะครับยังไงต้องดูนักเตะด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีตัวเข้าเยอะจริงๆนะเพราะว่าเป็นกิจใหญ่แห่งปีเลยครับผมภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่มันหลุดมานะครับว่าเป็นนักเตะนอมินีต่างๆนะครับผม ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีตัวซ้ำมาเหมือนกันนะครับผม ซ้ำหมายถึงว่ามากิจ พรีเมียร์ลีกแล้วก็มากิจ Team of the Year ด้วยนะเพราะ EA ก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ อันนี้จะไล่ชื่อเป็นนักตำแหน่ง RW นะครับมีโอลิเซ่นะครับมีดูเอนะที่จะมาแบบนอมินีนะครับผม OVR มันก็เลยจะยังไม่ดูไม่เยอะนะครับแล้วก็มีซาร่านะอันนี้มาซ้ำหรือเปล่านะ แล้วก็มีลามินยามาลนะครับผม อันนี้คือ RW 4 ตัวนะที่เป็นนอมินีครับ ต่อไปนะครับเป็น LW ก็จะมี DS นะครับ มีคาวาสเกเลียนะครับ LW นะ มีลาฟินยาครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายมีเอ็มปัปเป้ครับ ต่อไปตำแหน่ง ST นะครับผมก็เป็นโยเคเลสครับอาจจะมาซ้ำหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีแฮร์รี่เคนนะครับ มีฮาแลนด์ แล้วก็เป็นเดมเบเล่ครับผม ย้ำว่าภาพที่ให้ดูของ TOTY นี้จะเป็นแบบนอมินีนะครับผมที่เปิดให้โหวตกันนะครับผมใน Twitter อยู่นะ ก็กับคอนเทนต์นี้คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ